เจ็ดเก้าหก ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ สภาพสวยนะครับวันนี้รถไม่เคยอุบัติเหตุนะครับ ตัวนี้ประกอบนอกนะครับ รถทำสีมานะครับผมทำลายแต่ไม่ใช่รถล้มนะฮะ ของแต่งเยอะนะครับ ตามรูปเลย ทะเบียนสวย ยางฟ้าผ่า สภาพกริบเลยนะฮะ เจ็ดเก้าหก เอ บี เอส ดี พี นะครับ ท่อกองกล่องนะครับ ลองสตาร์ท เรียนเบาเนียนๆเลยนะครับ สภาพสดครับ